รีวิวแท่นชาร์จในรถยนต์ Blisstech Super Fast Charge รุ่น NCL ใครที่กำลังหาตัวจบของที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถยนต์นะครับ ที่รองรับ fast charge และ PD 30 วัตต์ ชาร์จพร้อมกันได้ถึง 4 อุปกรณ์ แถมไม่ต้องพกสาย และมีการรับประกันให้ถึง 2 ปีเต็มๆ ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับต้องขอเกริ่นแบบนี้ก่อนนะครับว่า Blisstech เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับที่ต้องการที่จะดูแลลูกค้าและบริการหลังการขายนะครับให้ดีกว่าแล้วก็ไม่เหมือนกับที่อื่นเลย และทาง Blisstech นะครับเป็นผู้นำเข้าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คนไทยเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง Blisstech Super Fast Charge รุ่น New CL ตัวนี้กันครับคือเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเหมาะกับคนที่ใช้งานในอุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับซึ่งในกล่องเขาก็มีบอกอยู่แล้วนะครับว่าใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับและที่สำคัญตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ 4 อุปกรณ์พร้อมๆกันนะใครที่พกพวกอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ iOS Android Notebook MacBook สาย gadget เนี่ยต้องการที่จะชาร์จแบตในรถยนต์ผมบอกเลยว่ามี Blisstech ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเอาอยู่แน่นอน และที่ตัวกล่องนะครับก็จะบอกอยู่แล้วว่าเป็น PD 33 วัตต์ Max นะครับผมคือตัวนี้เนี่ยมันจะจ่ายไฟได้แรงมากก็คือ 33 วัตต์นะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีสเปคบอกทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางฮอตไลน์การติดต่อแบบเรียลไทม์นะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยก็จะมีทีมงานน้องแอดมินนะครับที่คอย support อยู่ตลอดเวลานะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ถูกออกแบบมาขนาดเนี่ยให้เล็กลงนะครับซึ่งจะเล็กกว่ารุ่น CL ตัวเก่าแล้วก็ตัวเล็กลงแต่ว่ากำลังไฟเนี่ยยังแรงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แรงกว่าด้วยนะจริงๆแล้วอะแกะออกมาแล้วหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับขนาดเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกและตัวนี้นะครับให้สายมาถึง2เส้นนั่นก็คือสาย Lightning แล้วก็สาย Type C นั่นเองตัวสายเนี่ยก็จะยืดหดเก็บเองได้นะครับความยาวเนี่ย80
Okay.
เซนใช้งานได้ถึงเบาะหลังเลยนะครับใช้เสร็จก็หดเก็บแบบนี้ยังมีช่องเสียบเสริมนะครับให้ถึง2ช่องนะครับเป็นช่อง USB และช่อง Type C นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกำลังไฟของแต่ละช่องกันบ้างนะครับในช่องของ Lightning นะครับจะจ่ายกำลังไฟ max อยู่ที่ 12 วัตต์นะครับซึ่งเพียงพอกับ iPhone นะครับรุ่นเก่าที่ใช้สาย Lightning แล้วนะครับถือว่าเป็น fast charge ของ iPhone แล้วนะครับแต่ที่เด็ดเลยนะครับคือสาย Type C สาย Type C ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบการชาร์จแบบ PD 33 วัตต์นั่นเองการชาร์จแบบ PD 33 วัตต์ก็จะเป็นการที่ตัวชิปของตัวนี้จะคำนวณการจ่ายไฟตามเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของอุปกรณ์เรานะครับเพื่อที่จะช่วย save นะครับไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมไวนะครับให้เครื่องไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปนะครับเขาก็จะจ่ายไฟได้ตามอุปกรณ์ที่ต้องการได้เลยครับว่าอุปกรณ์ต้องการเท่าไหร่เขาก็จะปรับกำลังไฟตามสถานการณ์แบตเตอรี่ณตอนนั้นเลยครับส่วนช่องทั้ง2ช่องนี้นะครับเป็นช่องเสียบเสริมทั้ง USB และ Type C นะครับตัวนี้เนี่ยจะ max อยู่ที่ 15 วัตต์นะครับเพราะว่าเขาจะเน้นไปทางการใช้สาย Type C ตัวนี้เป็นหลักมากกว่า
Okay.
สำหรับใครที่มีอุปกรณ์นะครับหลายอย่างก็สามารถเอามาเสียบ2ช่องนี้ได้ ตัววัสดุนะครับเป็น ABS บวก PC ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานต่อความร้อนสะสมในรถ เพราะว่าโดยปกติเราก็จะใช้กันอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับ หรือว่าจอดรถตากแดดทิ้งไว้ตัวนี้ก็ไม่ส่งผลไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่พลาสติกธรรมดานะครับที่มันจะร้อนกรอบแตกหักได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่า และการปรับมุมนะครับเขาก็จะปรับมุมได้ 180 องศานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานกับช่องเสียบในรถทุกรุ่นทุกคันนะครับผม และเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานที่ถูกต้องกันเลยครับ วิธีการใช้งาน New Blisstech Super Fast Charge NCL ตัวนี้นะครับ การใช้งานไม่ยากแค่เสียบกับช่องจุดบุหรี่แค่นั้นเอง ขอแค่รถทุกคันนะครับ มีช่องเสียบจุดบุหรี่แบบนี้นะครับผมเราก็เสียบเข้าไปได้เลย ปึ๊บดันเข้าไปให้สุดแล้วมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีไฟบอกสถานะสีฟ้าๆบอกอยู่ถ้าไฟติดแสดงว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบการชาร์จให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานสายชาร์จนะครับ เราดึงออกมานะครับ ตามที่เราต้องการสมมุติเราเอาแค่นี้เราปล่อยนะครับ สายของเขาจะล็อกเอง ถ้าต้องการจะเก็บนะครับ กระตุกเบาๆหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ค่อยๆ ปล่อยกลับไปแบบนี้นะครับ สายของเขาก็จะเก็บเข้าในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการชาร์จให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสาย Lightning นะครับ เสียบชาร์จกับพวก iPhone นะครับ นี่แบตเข้าปกติ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยสาย PD 30 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นสาย PD 30 วัตต์นะครับ เป็นการชาร์จแบบ Type C ตัวนี้เป็นสาย PD 33 วัตต์นะครับ ที่จะรองรับการชาร์จแบบ fast charge นะครับ นี่ครับ พอชิปเขาจับได้แล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นว่า fast charge นะครับผม นี่นี่เห็นไหม
Okay.
ขึ้นว่า fast charge เลยแสดงว่าเครื่องนี้นะครับรองรับการชาร์จแบบ fast charge และ PD 30 วัตต์ และวิธีการเก็บสายที่ถูกต้องนะครับ ถอดสายออกกระตุกเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ แล้วปล่อย แค่นี้ และวิธีการเก็บรักษาอย่างถูกต้องนะครับ เมื่อเราไม่ใช้งานนะ เราก็แค่ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาไว้เก็บใส่เก๊ะ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะใส่เก๊ะหน้ารถก็ได้ เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัววัสดุเข้าไปด้วยครับ และการรับประกันนะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยทาง b i s t e c h เรามีประกันให้ถึง 2 ปีเต็มๆเลยนะครับ เสียเราไม่ซ่อมครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันที และหากใครนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ QR code ทางด้านหลังกล่องสามารถสแกนไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นฮอตไลน์นะครับช่องทางการติดต่อแบบเร่งด่วนนะครับที่จะสามารถติดต่อทาง b i s t e c h ได้โดยตรงเลยครับ แล้วก็จะมีน้องแอดมินนะครับที่คอยให้บริการคอยตอบคำถามและให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดเวลาเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจสั่งซื้อ New Blisstech Super Fast Charge ตัวนี้นะครับ ผมแปะพิกัดไว้ที่ description ข้างล่างแล้วนะครับ ใครสะดวกแพลตฟอร์มไหนนะครับ สามารถกดไปในลิงก์นั้นได้เลยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ